ภาวะการเห็นภาพบิดเบี้ยวเกิดจากสาเหตุใด จะเกิดขึ้นกับคนกลุ่มไหน และจะเป็นสัญญาณอันตรายหรือไม่ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
การมองเห็นภาพบิดเบี้ยวหรือ distort image หรือภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่า metamorphopsia เป็นภาวะที่เกิดได้บ่อย เพราะว่าเป็นภาวะที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีความผิดปกติของจุดรับภาพชัดของจอประสาทตา ซึ่งภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่าบริเวณแมคูลาของจอประสาทตา
อาจารย์อธิบายภาวะการมองเห็นภาพที่บิดเบี้ยวเกิดได้จากหลายสาเหตุ เริ่มจากสาเหตุแรก
ภาวะจอประสาทตาเสื่อมตามอายุ จอประสาทตาเนี่ยเป็นส่วนที่ทำงานมากที่สุด ตรงจุดรับภาพเนี่ยจะเป็นจุดที่เมื่อเราตื่นลืมตาขึ้นมาจนเรานอนหลับ แสงก็จะไปกระทบบริเวณนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นบริเวณที่มีการทำงานอย่างหนักตลอดเวลา
และภาวะจอประสาทตาเสื่อมหรือจุดรับภาพเสื่อมจะมองเห็นภาพบิดเบี้ยวยังไงครับ
อาจจะมองเห็นเป็นภาพบิดเบี้ยว หรือเป็นภาพตรงกลางบางส่วนหายไป หรือเหมือนมีเงาดำๆบังอยู่โดยไม่ได้ลอยไปลอยมา คืออยู่ในตำแหน่งเดิม ซึ่งต่างจากกรณีที่เป็นตะกอนในวุ้นลูกตา ซึ่งเราอาจจะเห็นเป็นหยักไย่เป็นยุงหรือเป็นเงาลอยไปลอยมา แต่ว่าภาวะผิดปกติของจอประสาทตาในกรณีนี้เนี่ยภาวะที่การมองเห็นภาพหายไป ภาพบิดเบี้ยว หรือมีเงาดำๆบังเนี่ยมักจะอยู่ตรงบริเวณกลางภาพพอดี อาจจะเป็นที่ตาใดตาหนึ่ง หรือในบางคนก็อาจจะเป็นทั้งสองข้างก็ได้
ซึ่งภาวะจอประสาทตาเสื่อมมักเกิดขึ้นในผู้สูงวัย
ในคนที่อายุตั้งแต่ 70 ปี 80 ปี 90 ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงสูงที่จุดรับภาพนี้จะเกิดการเสียหาย หรือมีเส้นเลือดผิดปกติเกิดขึ้นทำให้การมองเห็นภาพบิดเบี้ยว
แล้วภาวะจอประสาทตาเสื่อมหรือจุดรับภาพเสื่อมมีวิธีการรักษายังไงครับ
กรณีที่เป็นจุดรับภาพเสื่อมในผู้สูงอายุบางครั้งถ้าอาการเป็นไม่เยอะ แล้วก็เป็นชนิดที่ไม่สามารถจะฉีดยาหรือเลเซอร์ที่ตาได้เนี่ยบางทีถ้าเป็นระยะต้นคุณหมอก็อาจจะให้อุปกรณ์ในการตรวจตัวเอง ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเส้นตารางแนวนอนกับแนวตั้ง เราเรียกอุปกรณ์นี้ว่า Amsler Grid ซึ่งหลังจากตรวจพบว่ามีอาการเริ่มต้นของการเป็นจุดรับภาพเสื่อมตามอายุแล้วเนี่ยถ้ามีอาการผิดปกติของภาพที่บิดเบี้ยวหรือภาพที่หายไปมากขึ้นก็แสดงว่าโรคมีการลุกลามมากขึ้นก็จะต้องรีบไปพบคุณหมอ
สาเหตุการมองเห็นภาพบิดเบี้ยวสาเหตุที่ 2 คือ
ภาวะที่เรียกว่าจุดรับภาพบวมในคนที่อายุน้อยก็อาจจะมีพยาธิสภาพหรือโรคของจุดรับภาพชัดของจอประสาทตาได้เช่นกันบางคนก็อาจจะมองเห็นภาพบิดเบี้ยวโดยทั่วไปจะพบในคนที่มีความเครียดแล้วก็มีความแข่งขันสูง
และภาวะจุดรับภาพบวมนี้จะมีการมองเห็นเป็นยังไงล่ะครับ
อาจจะมีภาวะมองเห็นภาพตรงกลางเหมือนมี ม่านสีเทาๆมาบังก็อาจจะมองเห็นภาพมีขนาดเล็กลงถ้าเทียบกับตาอีกข้างหนึ่งอันนี้ก็เป็นภาวะที่เกิดจุดรับภาพชัดบวม
ภาวะจุดรับภาพบวมมีวิธีรักษายังไงครับ
ในคนที่อายุไม่เยอะมักจะอาการดีขึ้นได้ในช่วง 3-4 เดือนแต่ถ้ากรณีที่เลย 3-4 เดือนไปแล้วอาการนี้ยังไม่ดีขึ้นคุณหมออาจจะพิจารณาการใช้แสงเลเซอร์ช่วยเพื่อทำให้การบวมของจุดรับภาพนั้นดีขึ้นได้ครับ
แล้วภาวะการมองเห็นภาพที่บิดเบี้ยวอันตรายไหมครับ
การมองเห็นภาพบิดเบี้ยวเป็นอาการที่ค่อนข้างมีอันตรายบอกถึงการมีพยาธิสภาพหรือโรคที่จุดรับภาพชัดของจอประสาทตาโดยทั่วไปในคนที่มีภาพบิดเบี้ยวตรงกลางในช่วงที่เริ่มเป็นก็จะรู้สึกว่าจะใช้ชีวิตค่อนข้างยากเพราะว่ามองภาพด้วยสองตาเนี่ยภาพที่เห็นก็จะไม่เหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีภาพที่บิดเบี้ยวมากก็จะทำให้การเดินการขับรถหรือการทำกิจวัตรประจำวันเนี่ยทำได้ด้วยความค่อนข้างยากจึงแนะนำว่าอย่านิ่งนอนใจควรจะรีบไปพบจักษุแพทย์เพื่อได้รับการวินิจฉัยและก็รักษาอย่างทันท่วงทีครับ
สำหรับการรักษาโรคทางดวงตาก็ไม่ต้องกังวล
โรคจอประสาทตาส่วนใหญ่ทุกโรคเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์การรักษาได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการผิดปกติก็รีบไปพบคุณหมอคุณหมอก็จะให้คำแนะนำว่าจะให้การรักษาอย่างไรและก็สามารถใช้สิทธิ์ได้อย่างไร
อาจารย์มีคำแนะนำหากมีภาวะการมองเห็นภาพบิดเบี้ยวไว้แบบนี้ครับ
ถ้ามีอาการผิดปกติของการมองเห็นภาพซึ่งอาจจะสื่อถึงความผิดปกติของส่วนของจอประสาทตาซึ่งเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆของดวงตาเพราะฉะนั้นก็ควรจะรีบไปพบคุณหมอตานะครับเพราะว่าจอประสาทตาเป็นส่วนที่มีความสำคัญและก็อาจจะทำให้การมองเห็นเสียไปอย่างถาวรได้ครับถ้าเราไปรับการรักษาช้าเกินไปครับ
ภาวะการมองเห็นที่ผิดปกติย่อมเป็นสัญญาณของโรคใดโรคหนึ่งนะครับ ควรรีบรักษาก่อนลุกลาม และส่งผลต่อการมองเห็นอย่างถาวรครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์